สวัสดีค่ะ ผู้หญิงไทยถูกฝรั่งหลอกมาเป็นขี้ข้า <laughs> คำว่าขี้ข้าสำหรับป้าโอ๊ตนะคะ มีความรู้สึกแรงนะ เป็นคำที่ทำให้คนที่ถูกเรียกว่าขี้ข้าเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกกดขี่นะคะคำว่าคนรับใช้ล่ะ คนรับใช้สำหรับป้าโอ๊ตนี่รู้สึกเบาๆเฉยๆนะคะ <laughs> ขี้ข้านี่รุนแรงอ่ะ มีความรู้สึกว่าถูกกดขี่และเหยียบย่ำนะคะ ผู้ชายต่างชาตินะ คุยกับผู้หญิงแบบไหน ผู้หญิงคุยกับผู้ชายอะไรบ้างนะคะ ถึงได้อยู่ในสถานการณ์เป็นขี้ข้า บดไม่รู้นะ บดไม่รู้ บดไปดูหัวข้อมา เอามาเล่าให้ฟังในความคิดของป้าโอ๊ตนะคะ ใครที่ยังไม่มีสามีนะ ยังไม่ได้ตัดสินใจไปเป็นภรรยาใครเนี่ย ฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามที่คุณเห็นว่าดีสำหรับตัวเองแล้วกันนะ ทำไมถึงเกิดสถานการณ์นี้ มี2กรณีที่บนนึกได้นะ กรณีแรกเป็นคนที่ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่าของสามีฝรั่งนะคะ โดยที่ไม่รู้มาก่อน ไม่ได้คุยนั่นเองนะคะ อีกกรณีหนึ่งรู้อยู่แล้ว ตกลงกันกับฝรั่งแล้วนะคะ และยินยอมจะอยู่ในสถานภาพที่ดูแลไม่ได้สถานภาพขี้ข้านะ <laughs> ที่ดูแลพ่อแม่สามีฝรั่งนะคะ คนที่เขาตกลงเนี่ยป้าโอ๊ตอะฟังมาบางคนนะ เขาเปิดเผยทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ มีการพูดคุยกับสามีฝรั่งแล้วว่าเมื่อมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ฉันจะเป็นคนดูแลสามีด้วย สามีป่วย ฉันดูแลสามี และรวมถึงดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าของสามีด้วย อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน สิ่งที่สามีและพ่อแม่ให้ฉันเป็นการตอบแทนคือ รักฉัน ให้เกียรติฉันในฐานะสะใภ้ ในฐานะภรรยา มีเงินให้ฉันด้วย แบบนี้คือสิ่งที่ตกลงกันไว้ และผู้หญิงก็ตกลงรับสถานภาพนี้ได้นะคะ ชีวิตเขามาอยู่ที่ต่างประเทศ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ไม่ต้องทำงาน เพราะเขามาอยู่เพื่อ เป็นคนดูแลไง นี่คืองานเขา แล้วก็ได้เงินได้ความยกย่องให้เป็นสะใภ้และภรรยา เขาจะได้ไปเที่ยวไหม หรือจะมีกิจกรรมอย่างอื่น แบบที่หลายคนคิดว่ามีสามีฝรั่งก็ต้องทำแบบนี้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  หรือเปล่า บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะคะ คนภายนอกนี่แหละ ไปวุ่นวายเรื่องของเขาทำไม <laughs> ว่าไม่ได้ถามนะ <laughs> ว่า นึกเองว่าเรื่องของเขาไปวุ่นวายเรื่องของเขาทำไม แล้วก็เรียกคำไม่น่ารักเลย ขี้ข้าอย่างเงี้ย <laughs> อีกกรณีหนึ่งคือไม่รู้มาก่อน คุยกับฝรั่งก็ไม่ได้สอบถามใดๆ ฝรั่งก็ไม่ได้บอกใดๆ ตกลงแต่งงานกันพาไปอยู่ต่างประเทศด้วยกัน ให้ดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ไม่ให้ไปทำงาน ไม่ให้เงินเดือน แล้วเขาให้เกียรติเป็นเมียไหมอะหรือเขากดขี่ข่มเหง แบบนี้แหละ ที่เรียกได้ว่าเป็นขี้ข้าของจริง ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นั้น แล้วจะหนีออกมาจากตรงนั้นได้ยังไง ไม่รู้เลยนะเพราะไม่รู้ <laughs> เพราะว่าต้องดูไปถึงสถานการณ์จริงว่ามีอะไรที่ทางฝ่ายชายอะทำขึ้นมาเพื่อให้หนีง่ายหนียากอีกอะก็ไม่รู้เลยนะคะ คนนอกก็มาคอมเมนต์กัน มีทั้งชื่นชมอันน้อยนิด <laughs> และคำด่ามากมายไปหมดเลยนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งเป็นแบบที่ตัวโบ๊ทเป็นนะ คอมเมนต์นั้นบอกว่า ฉันกับสามีเนี่ยไม่เลี้ยงพ่อแม่ สามีฉันก็ไม่อยากเลี้ยงพ่อแม่ เพราะว่าเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา เขาก็ต้องมีงานมีการ ก็เอาพ่อแม่เนี่ยไปไว้ที่สถานเลี้ยงดูคนชรา บ้านพักคนชราบ้างงั้น ส่วนตัวฉันเองเนี่ย ฉันก็ไม่ได้อยากไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็คอยเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่า พ่อแม่ฉัน ฉันก็ไม่ได้เลี้ยง จะให้ฉันมาเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ฉันก็ไม่ต้องการแบบนั้น ฉันอยากมีชีวิตครอบครัวของฉัน สิ่งนี้คือคุยกับผู้ชายก่อนที่จะเป็นสามีภรรยาแล้ว ถึงได้เลือก นี่คือคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ตรงกับโอ๊ตเลย โอ๊ตก็คุยกับมิสเตอร์นะ ลักษณะการคุยคือ ก็ถามไปสิ พ่อแม่อยู่ยังไง อายุเท่าไหร่ ทำอะไร แล้วเขาก็บอก แล้วเราต้องอยู่ด้วยกันไหม เราต้องดูแลไหม เขาก็บอกเงี้ย โอ๊ตก็พิจารณานะคะ บ้านของมิสเตอร์เนี่ยนะ อยู่ห่างไกลกันมาก มิสเตอร์อยู่อีกรัฐหนึ่ง พ่อแม่อยู่อีกรัฐหนึ่ง เหลือแม่คนเดียวนะคะ พ่อของมิสเตอร์เสียตั้งแต่มิสเตอร์ยังเด็กๆ แม่เนี่ย ตอนเนี้ยอายุ 80 แล้วนะคะ ไม่ต้องการให้ใครดูแลเลย แล้วก็ไม่ต้องการไปอยู่บ้านพักคนชราด้วย แม่ก็ยังคงอยู่คนเดียวนะคะ ในหมู่บ้านของแม่เนี่ย ก็มีบ้านของป้า ของน้า ไม่ใช่ป้าดิ น้องแม่ผู้หญิงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องกัน เขาก็คอยวนเวียนไปดูแลกันอยู่นะ แต่แม่ ไม่ได้แก่แบบช่วยตัวเองไม่ได้นะ แม่ยังคงช่วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองได้อยู่ เพราะแม่ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตของแม่ โอ๊ตอะเคยเสนอตัวว่าจะไปอยู่เป็นเพื่อนเอาไหม แม่บอก no <laughs> แม่ไม่ให้ไปอยู่ แม่ไม่เอา ไม่เอาใครเลย แล้วเคยคิดกันนะ ระหว่างมิสเตอร์กับญาติคุยกันว่าจะจ้างคนไปอยู่เป็นเพื่อนแม่ แม่ไล่ตะเพิดจ้ะ แม่ไม่เอา ไม่เอาใครเลย แล้วไปคุยบ้านพักคนชราอย่างเงี้ย เป็นส่วนของโรงพยาบาลนะ เขาจะมีพยาบาลหมอคอยดูแล แม่ก็ไม่เอานะคะ <laughs> แม่อยากอยู่เองคนเดียว นี่ก็คือครอบครัวของมิสเตอร์นะ โอ๊ตก็โอเคไป โอ๊ตก็ไม่ได้อยากจะมามีชีวิตแล้วก็ต้องอยู่ดูแล ผู้สูงอายุนะตอนนั้นนะตอนที่โอ๊ตมาเนี่ยโอ๊ตก็อายุ 30 ต้นๆนะคะ อยากใช้ชีวิตก่อน ไม่อยากมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอึดอัดนะคะ อยากจะรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยรู้ไม่เคยสัมผัสจากประเทศไทยมาไกลถึงนี่แล้วปักหลักเลย ดูแลผู้สูงอายุเลยอย่างเงี้ยโบไม่โอเคไง โบก็ได้แบบที่โบต้องการนะคะ คนที่ดูคนอื่นฟังคนอื่นน่ะ แล้วคุณก็คิดแบบเดียวเลย โดนหลอกไปเป็นขี้ข้า <laughs> สมน้ำหน้า ไม่รู้จักเจียมตัว ไม่รู้จักคิดพิจารณาหรือใดๆอ่ะ โอ้โห ทับถมจังเลยอ่ะ เห็นใจกันบ้าง <laughs> เห็นใจคนที่เขา ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอ่ะ อย่าไปตอกย้ำซ้ำเติม ไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกคุณ แต่หลายคนอ่ะ เขาไม่ได้เป็นขี้ข้าไง เขาเล่าไม่หมดเท่านั้นเอง แล้วคุณก็เห็นแล้วคุณก็คิดเอง แล้วคุณก็บอกว่าเนี่ย เป็นขี้ข้าฝรั่งแล้ว <laughs> เหมือนกับคนที่เขาตกลงยินยอมด้วยตัวเองไปอยู่ แล้วเขาก็ได้เงินเดือนเงี้ย เดือนละแสนอย่างเงี้ยคุณ ขี้ข้าเดือนละแสนอะ เอาไหมล่ะ <laughs> แล้วก็มีชีวิตที่สุขสบายอย่างเงี้ย เอาไหม ถามตัวเองนะ เอาไหม <laughs> ขอบคุณที่มาฟังนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ